ย โอ้โห เขาเพิ่งตื่นนะลูก ฮะ เขาเพิ่งตื่น โอ้โหเห็นกล้องไม่ได้เลย เป็นโรคอะไรนะลูกฮะ เห็นกล้องไม่ได้เลย อาจจะยิ้มจะยิ้มอย่างเดียว <laughs> รู้จักด้วยเหรอลูกนะรู้จักด้วยเหรอลูกเออ ฮะ อันดาเลย อันหนึ่งสองแชะ หนึ่งสองแชะ อันหนึ่งสองแชะโอ้โห รู้ดีมันรู้ดีจังเลยเนี่ย รู้ดีจังเลย นะ อ้าย โอ้ย แล้วเป็นยังไงลูกชาย ฮะแล้วฝันดีไหม ฝันดีเนาะ ฝันว่าอะไรลูก ฮะ ฝันว่าอะไร หนูฝันว่าอะไรลูกชายฮะ <laughs> ฝันว่าอะไร ฮะ โอ้ หัวเปียกเลยนอนหัวเปียกเลยใช่ไหม ฮะ โอ้
ขอดูหน่อย
อุ้ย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 
น้องยอมคักด้วย
ไหนคุยกับน้องดิ อันดาเอ้ย อันดาเอ้ย อันดาเอ้ย
ดูได้เหรอ